สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิป ที่ตื่นเต้นมากๆเลย มันเป็น ความรู้สึกภายในที่เอ่อล้นเข้ามา หลายๆท่านก็จะเป็นสายจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้นะคะ ก็คือเดินทางทางด้าน ธรรมชาติภายในตน จิตวิญญาณภายใน การไม่ได้ เขาเรียกไง การละวางแรงต้านอย่างนี้ดีกว่า การทำความเข้าใจในทุกๆสรรพสิ่ง แม้จะอยากเรียนรู้หรือไม่ได้อยากเรียนรู้ก็ตาม แต่สิ่งนี้จะเข้ามาให้คุณได้รับรู้ เมื่อถึงพร้อม ความถึงพร้อมของแต่ละคน วาระ ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป คลิปนี้ที่แม่หมอฟางตื่นเต้นเลยก็คือ เพื่อนๆลองสังเกตไหม ได้สังเกตไหมว่า เขาเรียกไง เป็นการรับสารของแม่หมอฟางมาเนาะ ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราด้วยความที่ปีใหม่ไทย มันเป็นวัฏจักรใหม่ มันก็เหมือนกับ 1 มกราสากล แต่มันเป็นปีใหม่ไทยที่ทุกๆคน ริเริ่ม เริ่มต้น เปรมปรี สุขอิ่มเอม เนาะ แล้วมันเป็นพลังงานที่เอ่อล้นมากๆ แม่หมอฟางสัมผัสได้ถึงไฟ passion กำลังใจ จิตใจ อีกหลายๆอย่างมากมายที่เป็นการเริ่มต้น มันเป็นการ reset พลังงานของ จบปีอ่ะ ต้องใช้คำพูดนี้เนาะจบพศใหม่ จบการเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นอีกครั้ง ก่อนหน้านี้พลังงานตั้งแต่ต้นเมษาเลย จะ2หรือ3ก็ตาม หรือตั้งแต่ พลังงานที่เพียวมากๆแล้วอะ จะสัมผัสได้ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมเลย เหมือนมันมีอะไรใหม่ๆอ่ะ มันมีการเดินทางใหม่ๆ มันมีความรู้สึกกลิ่นอาย กลิ่นอ่ะ เราจะได้สัมผัสได้เนาะ กลิ่นของกลิ่นเนี้ย มันนำมาซึ่งความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งคือของการดำเนินชีวิตของเรา มีใครเป็นไหมคะ ได้รับกลิ่น กลิ่นมันมาก่อนเลยนะ กลิ่นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย กลิ่นเนี้ยมันมาพร้อมกับความรู้สึก ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วแม่หมอฟางก็เลยมาทำคลิปนี้ อาจจะเกินอารัมภบทมานานพอสมควร ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะถ่ายทอดออกมายังไง แต่รู้แค่ว่าเจ้าของคลิปคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างแน่นอน แล้วการเริ่มต้นครั้งเนี้ยมันจะนำพาคุณไปที่ทางใด ก็ขอให้ ภาพรวม ของไพ่ในวันนี้ของพลังงานของเพื่อนๆในวันนี้เป็น ชื่อคลิปก็แล้วกันนะคะแม่หมอฟางขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนและก็ให้ไพ่สำหรับนี้ในการสื่อสารข้อความที่แม่หมอได้รับมาหรือพลังงานที่แม่หมอฟางได้รับมา แล้วกันนะคะ คลิปไม่มีระยะเวลานะคะ ถ้าคุณได้เข้ามา รับฟังตอนไหน แปลว่าตอนนั้นนั่นคือสารของคุณค่ะ ถ้าคุณเล็งเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือการเติบโตนะ คลิปนี้จะเป็นของคุณอย่างมากเลย ทุกการเปลี่ยนแปลงทำให้เราเติบโตเสมอ อย่างคำแม่หมอชุลิกร ทุกๆคำพูดของแม่หมอชุลิกรทำให้แม่หมอฟางมีไฟมากๆ ในหลายๆด้านเช่นกัน เป็นเชื้อเพลิง ที่เป็นเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ ที่ทำให้แม่หมอฟางมีวันนี้ ต้องขอขอบคุณครูครูบาอาจารย์ท่านนี้จริงๆค่ะ ครอบครัวทางจิตวิญญาณ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ๆอยู่ คณะผู้นำทางทุกๆท่าน นำทาง พลังงานใดเข้ามา รับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางคะมาเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนเนาะ รับไม่ลงนะคะ ปกป้อง เนาะศักดิ์ศรี ก้าวต่อ เฉลียวฉลาด ลงทุนลงแรง เฉียบคม ปิดบัง มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบุกเบิกอยู่ แต่ยังไม่ได้ออกมา บอกกล่าว มีความคิดภายในที่กำลังทำงานอยู่ แล้วกำลังเตรียม ไม่ใช่คำว่า เตรียมวางแผนกำลังจะริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง ทำไมถึงพวกบอกอย่างนั้น เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น อาจจะยังเป็นความคิดที่เรารู้ไปแล้วว่าถ้าเราพูดมันจะมีแรงต้านของหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนหรือคนในสังคม หรือในสื่อโซเชียลก็ตาม แรงต้านนั้นๆจะเข้ามากระทบแรงเราทันที แล้วมันทำให้ สายพลังงานจะรับรู้ แล้วสิ่งที่คุณรู้ไว้เลยก็คือ คุณจะปกป้องตัวเองแหละจากพลังงานตรงนี้ แล้วคุณจะต้องก้าวต่อไป มันเป็นไซเคิลใหม่ๆ มันเป็นการที่คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำเพื่อใคร ทำเพื่ออะไร ทำแล้วมีเหตุผล ทำแล้วใจตอบสนอง ทำด้วยความรู้สึก เนี่ยคือพลังงานของคุณ เป็นคนที่มีภูมิปัญญา เฉลียวฉลาดเนาะ แหลมคม ข้อความใดมาจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกด์อะไรมาปุ๊บคุณเนี่ยปุ๊บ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 จับต้องแล้วทำเลย ไม่ได้รอ คุณรู้ว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะ คือปัจจุบันขณะ คือณตอนนี้ คุณรับมาแล้วคุณทำเลย กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คุณไป คุณไป คุณรู้ว่าถ้าคุณไม่ลงมือทำผล มันจะไม่ตามมาทันที นะคะ บางคนก็เก็บไปฝันด้วยเหมือนกันนะ บางคนก็กึ่งหลับกึ่งตื่น ตื่นตีสองตีสาม ตีสี่ตีห้าเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยตื่นมาเร็วมากเนาะ หลายๆคนหลายๆท่าน ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำมันกำลังนำคุณไปพบเจอกับ พลังงานใหม่ บทเรียนใหม่ๆ มันกำลังก่อเกิดสิ่งดีงามขึ้นกับเพื่อนๆ อย่างแน่นอน อันนี้คือพลังงานเลยนะ ที่ได้มา ไม่ว่าคุณจะซุ่มทำอะไรอยู่ก็ตาม เป็นผู้เบื้องหลังหรือกำลังทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน มันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับช่วยเหลือผู้คนอ่ะลี้ภัย ช่วยระดมทุน ช่วยก่อเกิด passion โครงการ แอปพลิเคชัน หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่คุณกำลังซุ่มทำอยู่อ่ะ คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้ซุ่ม แต่คุณแค่ไม่ได้พูด แค่นั้นเองนะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะ ถ้าใช่ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ฟังได้นะคะ เผื่อจะมีอะไรดีๆเนาะ จะมีบทความ จะมีเนื้อหาขอบคุณที่ ไว้วางใจ <coughs> เฮ้ยพอจับพี่ไพ่แล้วแบบว่า เนาะ พลังงานของคุณนะตอนนี้นะคะ ถ้าคุณได้สัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะมีแรงกระตุ้นแล้วมีเป็น passion ตอนแรกคุณจะยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้อนาคตล่วงหน้าหรอก มันรู้แค่ว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณทำสิ่งนี้จะเกิดผลสิ่งนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในจิตในใจ แล้วคุณก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้ว่าไฟหรือ passion หรือโครงการหรือmindset หรือสิ่งใดก็ตามที่มันมาเร่งเร้าให้คุณกระทำ มันเป็นเพราะใจคุณสั่งการมา สังเกตนะคะ รับรู้แล้วก็ รับรู้ความรู้สึกอะ ประมาณนั้นเนาะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ ข้อความนี้ถึงคุณค่ะ คืออะไรคะ คือ พลังงานใด ข้อความใดหรือเหตุการณ์ใดที่อยากจะสื่อสารในวันนี้ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ก็ลุ้นเนาะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ภาคภายใน เขาเรียกว่าภายในและภายนอก จิตวิญญาณภายใน แล้วก็ภายนอก สิ่งที่คุณได้รับมา มันเป็นเพราะ การทำงานร่วมกันกับจักรวาล ตัวตนภายในของคุณ ตัวตน จิตวิญญาณของคุณ การเชื่อมั่นและศรัทธา ศักดิ์ศรีเมื่อกี้ก็คือการเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เพื่อที่ตัวเองจะก้าวไปสู่ข้างหน้า เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยทำงานหนักจริงๆ ลงทุนลงแรงนะ 10 ไม้ 10 ไม้ ราชาไม้ เห็นไหม ทำงานเบื้องหลังจริงๆ สิ่งที่คุณได้ทำมันจะได้ส่องแสงสว่างแหละ รวดเร็วด้วยนะคะ บอกเลย แล้วจะไปยัดใต้ไฟทำไมล่ะแม่หมอฟาง 9เหรียญ ของเก่าของเดิมค่ะมันผุดขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณของเพื่อนๆเอง ผู้นำโดยแท้จริงเห็นไหมความลับมันก็ พลังงานตอนนี้เดี๋ยวแม่หมอเปิดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ <coughs> พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้คือเน้นย้ำไพ่เมื่อกี้เลยนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เลยก็คือ คุณทำ แล้วคุณรู้ว่ามันก่อเกิดประโยชน์แต่กับตนเองและผู้อื่น คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองโดยเฉพาะ คุณรู้ว่าความสุขของคุณอยู่ตรงไหนคุณรู้ว่าคุณทำเพื่อใคร คุณรู้ว่าของเก่าของเดิมที่ติดตัวคุณมา ต้องนำออกมาใช้แล้ว ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรนะคะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียได้แล้วแม่หมอฟางจะบอกว่าคุณทำภารกิจทางจิตวิญญาณ คุณจะทำอะไรล่ะแสงสว่างที่มีอยู่ในตัวคุณอะออร่าที่มีอยู่ในตัวคุณอะคุณจะเปล่ง มันออกมาได้ยังไงเราอะ มาเพื่อปลุก ผู้คน ให้กลับบ้าน ให้ตื่นขึ้น ช่วยมากช่วยน้อยได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่ก้าวล่วงวาระใคร แล้วคุณจะกระจายแสงสว่างที่มีอยู่ในตัวคุณอะ เปล่งจนทำให้ผู้คนหลายๆคนอะเขามองเห็นแล้วก็ความสว่างอยู่ตรงนี้ความสุขอยู่ตรงนี้ vibration สุขบวกอยู่ตรงนี้ มันจะฮีลใจผู้คนอย่างมาก เรารู้อะรู้หมดแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ที่แน่นอนคุณต้องรู้กายรู้ใจตนก่อน เมื่อคุณทำการรู้ และก็ปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความรู้สึกใน Temperance อะมันเป็นการน้ำเนาะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนความรู้สึกภายใน ที่จะต้อง balance วาง มันต้องมีความวางอะเส้นทางที่คุณเดินอะคุณไม่ได้โดดเดี่ยวคุณรู้แต่คุณจะต้องพุ่งไปด้วยตัวคุณเอง คุณจะต้องทำด้วยมือทั้งสองข้างของคุณเองหรือสติปัญญาสมาธิที่คุณมี สิ่งที่คุณกำลังจะทำมันจะก่อเกิดแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก มันยังช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยถ้าในมุมมองของการใช้ชีวิต สิ่งที่คุณจะทำ มันจะมีผลพลอยได้ต้องใช้คำพูดนี้ผลพลอยได้รอคุณอยู่ ตอบมาตีกลับมาหาคุณอะ เหมือนคุณขว้างบูมแมลงไปบูมแมลงนั้นมันจะกลับมาหาคุณคุณขว้างไปแรงไปเร็วเท่าไหร่มันก็กลับมาหาคุณเท่านั้น แต่สิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะคะคุณกอบ องค์ความรู้คุณเรียนรู้คุณศึกษาคุณนำของเก่าของเดิมคุณทำสมาธิคุณศึกษาเรียนรู้อะเยอะแยะมากมายอะแต่คุณรู้สึกว่า คุณเรียนรู้ไปเพื่ออะไรมันมีคำถามนี้ก่อนอันนี้ นี่แหละคือช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะได้นำออกมาใช้คุณจะนำมาใช้อย่างไรล่ะแล้วมันจะก่อเกิดประโยชน์อย่างไร มันอยู่ที่ว่าคุณจะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นตัวคุณที่สุด คุณจะรังสรรค์สิ่งสวยงามออกมายังไง ให้มันเป็น รูปธรรมจับต้องได้ ที่มัน ไม่หมอฟัง เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณ จงใช้สติปัญญาที่คุณมีอันฉลาดหลักแหลม จากประสบการณ์ที่คุณผ่านมา จากบริบทที่คุณอยู่ จากพื้นที่ที่คุณอยู่ จากครอบครัวที่คุณอยู่ จาก สังคมที่คุณอยู่ จงมองว่าคุณจะก่อเกิดประโยชน์ได้อย่างไร และนั่นจะนำมาซึ่งการเลี้ยงชีพเลี้ยงตนคุณได้อย่างไร แม่หมอฟางจะบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันจะเป็นอาชีพคุณเลยด้วยซ้ำในเบื้องหน้า อย่าเพิ่งละอะไรนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรองหรืออะไรก็ตาม ทานน้ำเยอะๆรักษาสุขภาพ และลงมือทำ ด้วยไฟด้วย passion ที่คุณมี เหนื่อยหน่อยนะ ช่วงนี้ แต่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณกำลังจะทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาอย่างสำเร็จ นะคะ ไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกค่ะ The Fool 8 เหรียญ8 เหรียญนะ8 ดาบ The Sun มาจริง 5 ไม้ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่าจงเชื่อมั่น ในตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นในพลังที่คุณมี จงเชื่อมั่นในความเต็มอิ่มปิติสุข จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้ มันเป็นปัจจตัง มันรับรู้ได้ด้วยตน เหมือนกับที่แม่หมอฟางพูดออกมาเหมือนเช่นกัน เราไม่เคยพบเจอกัน แม่หมอฟางมีแค่น้ำเสียง มันอยู่ที่ความไว้วางใจ คุณรับฟังแล้วใช้สติปัญญาในการกรองทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นทั้งหมดในคลิปนี้เป็นข้อความของคุณ หรือเป็นแค่บางประโยคเท่านั้นที่เป็นข้อความของคุณ จงใช้สติปัญญาสมาธิที่คุณมีที่คุณสะสมประสบการณ์มา นำเอาสิ่งนั้นๆไปก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวคุณเอง และสิ่งสวยงามนั้นๆ มันจะยังช่วยเหลือผู้คนเป็นวงกว้างได้อีกด้วย มันไม่ใช่แค่นั้น มันจะทิ้งร่องรอยความอุดมสมบูรณ์ที่คุณได้สร้างสรรค์นี้ไว้อย่างลูกอย่างหลานด้วยเช่นกัน เราไม่รู้หรอก ที่สุดแล้วมันจะไปจุดไหน หรือมันจะไปจบตรงไหน แต่ขอให้คุณเริ่มนะตรงนี้ คุณสร้างสิ่งสวยงามมาตรงเนี้ย คุณจะไม่เสียใจเลย The Fool ไปเลยค่ะ ไปตามเซนส์ ไปตามสัญชาตญาณ ไปแบบ ปล่อยก่อน ทำใจให้โล่ง แล้วทำให้เร็ว ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้อยากเร่งอ่ะ เพราะดอกไม้มันได้บานในเวลาที่เหมาะสมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเด็ดไม่ต้องไปอะไรรดน้ำบวนพรวนดินพอใช้ระยะเวลาผลสุดท้ายมันจะได้เบ่งบาน แม้มันร่วงโรยมันจะเป็นปุ๋ยมันจะเป็นดอกมันจะเป็นพันธุ์แล้วมันก็จะผุดขึ้นมาใหม่ จงเชื่อ ในจิตในใจ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดผลที่ได้มันจะดีที่สุดมันมาซึ่งทรัพย์แน่นอน แม่หมอฟางพูดแค่นี้ความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์กำลังรอคอยคุณอยู่เหมือนคุณเป็นครูครูบาอาจารย์ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะเหมือนเรียนจบด็อกเตอร์มาแล้วแต่ไม่ยอมออกมาทำหน้าที่อะค่ะ เหมือนจ่ายค่าคอร์สไปเยอะมากๆแล้วก็จ่าย เขาเรียกไงอะจ่ายค่าเทอมอะ จนตัวเองเรียนจบอะไม่ใช่แค่ค่าเทอมค่าหอค่านู่นค่านี่มันไม่ใช่แค่ค่า prop หรือว่าไพ่หรือว่าหลักสูตรหรือวิชาที่คุณไปเรียนมาไม่ว่าจะเป็นคัน frequency หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณไปเรียนรู้มา แต่คุณแค่ ยังรอคุณใช้คำว่าคุณรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมนี่แหละคือจังหวะเวลาที่เหมาะสม เดือนนี้นี่แหละตอนนี้นี่แหละจังหวะนี้นี่แหละแม้เริ่มแม้แต่นิดเดียวนั่นคือการเริ่มนั่นคือการทำงานจงเชื่อมั่นในตัวคุณ สิ่งที่คุณกำลังทำมันจะ ทำให้คุณเป็นเดอะซันค่ะมันจะทำให้คุณเป็นครูครูบาอาจารย์ในศาสตร์ศิลป์นั้นๆตั้งแผนใหญ่ไว้เลย แล้วค่อยๆเชื่อมั่นในระหว่างทางเพราะระหว่างทางสวยงามเสมอไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ปกป้องคุณ ให้คุณไปในทางนั้นบางทีมันมีทางที่ดีกว่าบางทีมันไม่ต้องไประหกระเหินเรื่องอะไรอะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลท่านก็จะทำให้เหตุการณ์และสถานการณ์นั้นอะ มันทำให้คุณไปได้เร็วขึ้น มันเหมือนกับทางลัดอะแต่ที่จริงมันไม่ใช่ทางลัดนะมันเป็นเพราะเราเชื่อใจและเชื่อมั่น เวลามันมีเส้นทางที่เปลี่ยนแปลงอะถ้าเราต้านเราทุกข์ทันที แต่ถ้าเราไม่ต้านและเราเชื่อมั่นในเส้นทางที่เราเดินอะคุณจะไม่ต้องไปตะลุมบอน กับอะไรเลย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกมันจะมาทุกทิศทุกทางจงเปิดเส้นทางกับตัวเองจงเชื่อมั่นในสารที่คุณได้รับจงเชื่อมั่นในองค์ความรู้ที่คุณได้เรียนรู้มาและถ่ายทอดศิลป์วิชาที่คุณได้เรียนรู้มาณกาลบัดนี้ แม่หมอฟาง แค่จะบอกคุณว่าคุณจะเข้าสู่ความสุขปิติสุขความเอ่อล้น จิตวิญญาณของคุณคือ ผู้ให้ค่ะรักไร้เงื่อนไขโดยแท้ เราจะถูกใจใครไปซะทั้งหมดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ที่แน่นอนเลยนะคุณจะได้ทำตามเสียงเรียกร้องภายในของคุณ อย่าไปคิดอะไรเยอะเส้นทางมันจะสอนคุณเอง ว่า จะเดินทางไปจะต้องเจออะไรจะต้องผ่านอะไรจะต้องเรียนรู้อะไร ระหว่างทางนี่แหละที่จะทำให้คุณรู้ว่าเอาแวะปั๊มนี้โอ้ปั๊มนี้ <laughs> ห้องน้ำสะอาดมากปั๊มนี้เจอพนักงานมีรอยยิ้มแล้วก็พบเจอรอยยิ้มพบเจอประสบการณ์พบเจออาหารอร่อยๆระหว่างทางเสมอแต่ถามว่าจุดหมายปลายทางอะที่เดิมไหมใช่มันคือที่เดิมแต่ระหว่างทางอะจะช้าหน่อยเร็วหน่อยมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณอะ เครื่องยนต์บางทีมันก็ต้องได้พักเนาะ กับการทำงานอะ มันอยู่ที่คุณแล้วคุณพักเหมือนคุณพักมานานคุณพักมานานมันอยู่ที่ความพร้อมของคุณ จงเชื่อมั่นในอนาคตเบื้องหน้ามันมีการเรียนรู้ระหว่างทางเสมอแต่คุณอย่าปล่อยให้การเรียนรู้มันเข้ามาจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอ่านหนังสือจบทั้งห้องสมุดแล้วอะแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อคุณก็เปรียบเสมือน Google อะ ในตอนนี้นะคะ แต่มันเป็น Google ของจักรวาลนะถามอะไรตอบได้อะรู้หมด รู้หมดเป็นเหมือน The Magician อะแต่ไม่ใช่ว่ารู้แล้วไม่อันนั้นนะ Hierophant คือคนที่รู้และสามารถถ่ายทอดออกมาได้จริงคนที่รู้จริงนะคะ คนที่รู้จริง แล้วคุณจะรู้จริงได้ยังไงใช่ไหม ถามใจคุณสิ แม่หมอฟางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันวันหนึ่งตัวเองจะต้องเจออะไรไม่ใช่ว่าถามไพ่ซะทุกอย่างไม่อะก็เชื่อมั่นในใจตัวเองชีวิตคือการเรียนรู้ว่าเราจะมาฟิกหรือตีกรอบอะไรมากมาย เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองสิไม่อย่างนั้นชีวิตมันจะเกิดความท้าทายและสิ่งที่จักรวาล ไกด์มาให้เราได้ยังไง จงสนุกกับการเรียนรู้ค่ะจงสนุกกับการเป็นผู้สร้าง ท้ายที่สุดแล้ว ค่อยๆไป ค่อยๆ ดำเนินการตามแผนของตัวเองเนี่ยแหละถ้าคุณกำลังเร่งทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ จะบอกค่อยๆก็ไม่ค่อยได้เนาะมันรวดเร็วซะหมดเลยอะทุกอย่างเลยอะก็ไปเลย ต้องบอกอย่างนี้ เต็มที่ค่ะแม่หมอฟางเป็นกำลังใจให้นะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้สนุกกับการเรียนรู้และการเดินทางค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อย่างมากให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอฟางดีใจที่ได้เจอคุณเพราะคุณคือครูครูบาอาจารย์ที่จะถ่ายทอด บางสิ่งบางอย่างอะไม่รู้ว่าอะไร การที่คุณได้ถ่ายทอดคุณมีคนเข้ามา คุณจะได้เก็บเกี่ยว ไฟบินคุณจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนคุณมีความชำนาญการในด้านนั้นและคุณจะได้เป็นครูรู้ในด้านนั้นค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอให้ทุกๆคอมเมนต์กำลังใจ ย้อนกลับไปถึงทุกๆท่านค่ะขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณการติดตามสมัครช่องขอบคุณทุกค่ากาแฟขอบคุณทุกการแนะนำไพ่หรือการ ขันหรือข้อความดีๆต่างๆที่เข้ามาในแชทให้กับแม่หมอฟาง ขอบคุณมากๆขอให้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง สำเร็จรุ่ร่วงค่ะ ขอบคุณค่ะ